สวัสดีค่ะเพื่อนๆ วันนี้ก็เป็นวันอาทิตย์ที่ 3 เมษายน 2565 ดร.แต๋วก็ได้มีเวลาในการที่ได้ฟังคลิปต่างๆ แล้วก็ได้ศึกษาเรียนรู้ในเรื่องต่างๆต่อไปก็เพราะว่าเกิดความสนใจในเรื่องของความฝันนะคะ คลิปนี้มีวัตถุประสงค์ของการทำเพื่อสอนตัวเองนะคะ เป็นการสอนตัวเองดังนั้น ถ้าใครได้เข้ามาฟังแล้วก็โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังนะคะ เนื่องจากว่าคลิปนี้ทำเพื่อสอนตัวดร.แต๋วเองนะคะ ในความฝันของพี่สาวที่ฝันเมื่อรุ่งเช้าของวันเสาร์ของวันศุกร์ที่ 1 เมษายน 2565 แล้วพี่สาวก็เล่าให้ฟังว่า ฝันว่าได้ไปบ้านป้าเนียง บ้านป้าเนียงนะคะ ก็คืออยู่ใกล้ๆบ้านดร.แต๋วนะคะ บ้านป้าเนียงจะอยู่บ้าน หนองเสือ แต่บ้านดร.แต๋วจะอยู่บ้านสะทะเลนะคะ ก็จะห่างกันประมาณสัก 5-6 โล 5-6 กิโลนะคะ ก็คือพี่สาวก็ขับรถของตัวเองไปบ้านป้าเนียงนะคะ บ้านป้าเนียงซึ่งเป็นสมัยเด็กๆ ดร.แต๋วก็ได้ไปบ้านป้าเนียงมาตลอดเลยนะคะ บ้านหนองเสือเนี่ยบ้านเลขที่ 22 ป้าเนียงเสียชีวิตไปแล้วป้าเนียงเสียชีวิตตอนอายุ 81 นะคะ เสียชีวิตไปหลายปีแล้วนะคะ แล้วก็ ดร.แต๋วก็จะไปอยู่ไป เขาเรียกว่าตั้งแต่เด็กๆแล้วไปอยู่บ้านนั้นนะก็ไปสนุกสนานนะคะ แล้วก็มีพี่ฝนนะคะ มีพี่ฝนจะเป็นคนที่ทำขนมอร่อยมากๆ ทำฝีมือเก่งมาก แล้วพี่ฝนเนี่ยจะเป็นคนที่เลี้ยงพวกเรามาตั้งแต่ไหนแต่ไรแล้วนะคะ แล้วก็พี่ฝนก็แต่งงานกับพี่เที่ยงนะคะ แต่งงานกับพี่เที่ยงนะคะ แล้วก็มีลูกๆนะคะ ในฝันก็จะมีแต่ว่า พอไปบ้านป้าเนียงปุ๊บพี่สาวก็บอกว่าไปบ้านป้าเนียงนะ แล้วก็บ้านเลขที่ของป้าเนียงก็คือบ้านเลขที่ 22บ้านเลขที่ 22 นะ แล้วก็ลูกป้าเนียงก็คือพี่ฝนแล้วทีนี้เราก็หลังจากนั้นพี่สาวก็ฝันก็ในความฝันของพี่สาวยังมีอีกว่าอุ๊ยรถยนต์ของพี่สาวหายรถยนต์ของพี่สาวหายนะคะ ก็พี่สาวก็คือพี่ฐานิตโตเงินนะคะ เป็นคนฝัน แล้วก็บอกฝันอื่นๆมันก็จะเกี่ยวข้องกับเรื่องของการทำนานะคะ เพราะว่าบ้านดร.แต๋วเป็นบ้านชาวนาเลยนะคะ ชาวนาแท้ๆเลยนะคะ เพราะว่าคุณแม่เป็นคนทำนา แม่ทำนาจะมีนาอยู่แค่ 11 ไร่เท่านั้นนะคะ พอแม่เสียชีวิตแม่ก็ให้นาดร.แต๋ว 1 ไร่นะคะ ดร.แต๋วก็จะมีนา มีที่ดินอยู่ 1 ไร่นะคะ ทำโคกหนองนาโมเดลตอนนี้ไม่ได้ทำนะคะ ให้ชาวบ้านเป็นคนทำนาให้นะคะ แล้วก็ตอน พอได้ข้าวเนี่ยชาวนาก็จะเอาข้าวมาให้ดร.แต๋วกินนะคะ แล้วก็เราก็ไม่ต้องซื้อข้าวกินนะคะสำหรับบ้านนอกที่ ทุ่งนานะคะ แล้วบ้านคุณแม่เนี่ย คุณแม่ก็จะเกิดวันที่ 4 พฤษภาคม 2482 นะคะ คุณแม่เสียอายุก็ตอน อายุ 71 ก็คือพ.ศ. 2552 นะ ตอนแม่เสียชีวิตเสียวันที่ 10 ตุลาคมนะ แล้วก็เผาวันที่ 14 นะคะ จะเห็นว่าจะมีเลข 10 นะคะ เลข 10 ที่เป็นเลขที่หวยออกนะคะ แล้วก็ จะเกี่ยวกับการทำนานะคะเพราะว่าบ้านดร.แต๋วเป็นบ้านที่ทำนาจริงๆเลยนะคะหมู่บ้านนั้นเป็นหมู่บ้านที่ทำนาจริงๆเลยนะคะก็จะเกี่ยวกับโคกหนองนาโมเดลนะคะแล้วบ้านดร.แต๋วจะเป็นบ้าน ตอนสมัยก่อนก็จะเป็นก่อนที่จะยกฐานะเป็นตำบลสะทะเลบ้านก็จะเป็นอยู่ใน หมู่บ้านของย่านมัดซีนะคะก็เรียกว่าหมู่2บ้านเลขที่2หมู่9ตำบลย่านมัดซีแต่พอตอนหลังก็ มี เขาเรียกว่ายกฐานะขึ้นเนื่องจากว่ามีประชากรเข้ามาพักอาศัยกันปลูกบ้านกันอยู่ก็ได้อยู่ในหลักเกณฑ์ของกระทรวงมหาดไทยก็ยกฐานะเป็นบ้านตำบลสะทะเลนะคะก็คือได้บ้านเลขที่2หมู่3นะคะบ้านเลขที่2หมู่3ก็จะเหมือนกับ3ห่วง2เงื่อนไขตามหลักเกษตรทฤษฎีใหม่นะคะตามหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงที่ในหลวงรัชกาลที่9ทรง พระราชทานหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงให้กับประชาชนทั่วไปเลยนะคะก็คือเมื่อวันที่29พฤศจิกายน2542นะคะ ถ้าเอา 2542 มาหัก 2565 ก็จะได้ 23 นะคะก็คือ3ห่วง2เงื่อนไขเป็นไปตามเลขบ้านดร.แต๋วเลยนะคะแล้วก็ โคกหนองนาโมเดลนะคะก็จะเป็นเกี่ยวกับในหลวงรัชกาลที่9ทรงทำไว้นะคะเขาเรียกว่าทรงขับเคลื่อน ทรงดำเนินการไว้แล้วก็ในหลวงรัชกาลที่10นะคะก็ทรง สืบสานรักษาต่อยอดนะคะตอนนั้นนะดร.แต๋วก็ฝันถึงบ้านว่าไปอยู่ข้างหลังบ้านป้าสืบอะแล้วมีผู้หญิงคนหนึ่งเขาชื่อตี เขาอยู่ตรงหลังบ้านเขาอยู่ตรงหลังครัวบ้านป้าสืบนะคะแล้วเขาบอกเขาชื่อตีดร.แต๋วก็เลยรู้ว่าฝันเนี้ยมันจะต้องเกี่ยวกับการสืบสานรักษาต่อยอดเนื่องจากว่าตอน ครั้งก่อนโน้นนะดร.แต๋วฝันเห็นในหลวงรัชกาลที่9ในหลวงรัชกาลที่10นะคะแล้วก็ พระบรมราชินีแล้วก็เจ้าคุณพระสิรินาถนะคะไปที่บ้านป้าสืบนะคะเพื่อไปลอยกระทงตอนนั้นหวยก็จะออก78เนื่องจากว่าพระราชพิธีจองเปรียงก็คือการลอยกระทงถ้าเป็นภาษา บ้านเราอ่ะจะเรียกว่าลอยกระทงแต่ถ้าเกิดเป็นภาษาเกี่ยวกับ พระมหากษัตริย์จะเรียกว่าพระราชพิธีจองเปียงจองเปียงก็คือ78ซึ่งหวยก็งวดนั้นก็จะออก78พอดีเลยนะคะ ทีนี้ตอนที่พี่สาวฝันว่าไปที่บ้านป้าเนียงอ่ะป้าเนียง ก็นึกในใจว่า ทำไมจะมีแต่เรื่องของน้ำฝนจะมีแต่เรื่องของอันเนี้ยแบบ เขาเรียกว่าทุกฝันเลยนะคะจะมีแต่เรื่อง22จะมีแต่เรื่องพวก น้ำจะมีพวกอะไรฝนตกน้ำท่วมอะไรอะพอหวยออกอ๋อพอหวยออกปุ๊บเราก็เลยเข้าใจว่าที่พี่ฝนเนี่ยก็คือฝนตกทั่วท้องฟ้าฝนตกทั่วฟ้าก็คือจะเกี่ยวกับพระราชพิธีจรดพระนางคันแรกนาขวัญ พระแรกนางก็คือพอฝนตกปุ๊บพวกเราก็จะทำนากันนะคะก็ <laughs> ได้ทำนาก็คือวันพืชมงคลก็คือพระราชพิธีจรดพระนางคันแรกนาขวัญก็คือที่เคยบอกไว้กับเรื่องเกี่ยวกับของเนียงนะคะที่แม่บอกว่าให้ผ้าซิ่นไป3ผืนนะเนียงแล้วแม่อยากกินส้มตำอ่ะใช่เลยนะคะนั่นคือได้อธิบายไปแล้วแต่ทีนี้อันนี้เป็นที่พี่สาวของดร.แต๋วฝันก็เลยจะ จะจดบันทึกไว้เนื่องจากว่าความฝันเนี่ยจะเป็นประโยชน์กับเราในอนาคตดังนั้นเราก็จะต้องบันทึกข้อความของเราไว้เป็นประโยชน์กับตัวเราเองนะคะอันนี้เป็นการสอนดร.แต๋วนะคะการทำนาก็คือแบบตามหลักของโคกหนองนาโมเดลนะคะที่ในหลวงรัชกาลที่10นะคะพระองค์ทรงสืบสานรักษาต่อยอดนะคะการทำนา การฝันพวกนี้เป็นเรื่องที่ทำแบบเหมือนบ่งบอกเลยว่าดร.แต๋วบ้านเป็นบ้านของคนทำนานะแล้วในชุมชนนั้นก็เป็นคนที่ทำนาก็จะต้องเกี่ยวกับ การทำนาก็เลยอ๋อเป็นพวกวันพืชมงคลนะคะ จะเห็นว่าคุณพ่อดร.แต๋วก็จะเกิดวันที่ 22 สิงหาคม 2479 แล้วก็ดร.แต๋วก็เกิดวันที่ 22 ธันวาคม 2509 นะคะตามหวยก็จะมีเลข97 ที่เป็นปีเกิดของคุณพ่อนะคะแล้วทีนี้ก็จะมีเลขพวก ป้าเนียงนะคะป้าเนียงอายุ 81 นะคะแล้วก็มีวันที่แม่เสียนะคะแม่เสียวันที่ 10 นะคะก็คือวันพืชมงคลเนี่ยจะเป็นเลข 10 พฤษภาคมของทุกปีแล้วแม่ทำนาการทำนาก็คือเหมือนแบบมาสื่อถึงเรื่องโคกหนองนาโมเดลนะคะ พอเราไปดูอ้าวทีนี้เลขหวยนะคะเป็นปี ที่หวยแปลกมากเลยนะคะวันที่ 1 เมษายน 2565 เป็นเลขที่ ธนาคารออมสินก็ออกเลข 816 แล้วรัฐบาลไทยก็เมื่อกี้นะคะขอโทษก็คือ 618 แล้วรัฐบาลไทยก็ออก 618 เหมือนกันนะคะแปลกมากก็คือพอไปศึกษาอ๋อไปอาจจะเป็นอย่างนี้ไหมเพราะว่า อย่างนี้เหมือนเป็นแฝดอาจจะเป็นเกี่ยวกับอย่างนี้หรือเปล่าอันนี้เป็นความเชื่อส่วนตัวนะไม่ได้เกี่ยวกับคนอื่นเลยนะก็หมายความว่าพอเราไปอ่านหนังสือนี่ปุ๊บตำนานพระโคพระแก้วที่เป็นประวัติศาสตร์ของกัมพูชานะคะที่เขียนไว้ใน เพิ่งจะลงเผยแพร่นะคะก็คือวันที่ 3 เมษายน 2565 เนี่ยเพิ่งจะเผยแพร่ใน เว็บไซต์ของศิลธรรมอะไรเงี้ยนะคะก็ ศิลปวัฒนธรรมก็จะมีการเผยแพร่ของบทความของท่าน รองศาสตราจารย์ดร.สันติภักดีคำนะคะท่านเขียนไว้นะคะดร.แต๋วก็ไปอ่านมาโอ้โหดีมากเลยนะคะก็เป็นเรื่องของ เป็นประวัติของพระโคพระแก้วก็น่าเป็นประวัติที่น่าสนใจมากเลยนะคะเนื่องจากว่าในประวัติจะเกี่ยวกับ กัมพูชานะคะจะเกี่ยวกับเมืองละแวกก็จะเกี่ยวกับสมเด็จพระนเรศวรนะคะเช่นกันนะคะก็คือสมัยอโยธยาแล้วก็มีสมเด็จพระนเรศวรที่เกี่ยวกับการครองราชย์การเสียเมืองอะไรเงี้ยนะคะก็จะเล่าเฉพาะบางส่วนก็คือในตำนานที่บอกว่าทำไมหวยถึงแปลกๆนะคะหวยที่เป็นออก618ออก ทั้งสองค่ายก็คือรัฐบาลกับออมสินทำไมเหมือนกันเดะก็อาจจะเป็นอย่างนี้ไหมคะก็คือเป็นความเชื่อส่วนบุคคลนะคะไม่ได้เกี่ยวกับคนอื่น ก็หมายความว่า ถ้าเป็นตำนานพงศาวดารของกัมพูชานะคะก็จะมีบอกว่าเรื่องของพระโคพระแก้วเนี่ยก็จะเป็นเรื่องของ มีการเล่าในพงศาวดารว่ามีผัวเมียคู่หนึ่งนะเป็นชาวนานะคะทำนานะคะเป็นแบบเลี้ยงชีพด้วยการทำนาแล้วก็ คนเป็นเมียเนี่ยก็ท้องแก่นะคะท้องแก่ก็ ไปขึ้นต้นมะม่วงแบบไม่ระมัดระวังต้นมะม่วงจะเกี่ยวกับกรมสมเด็จพระเทพนะคะเพราะว่าพระเทพทรง ก็คือเป็นสีม่วงนะคะก็คือพระเทพเพราะว่าช่วงนี้จะเป็นวันประสูติของกรมสมเด็จพระเทพด้วยนะคะแล้วทีนี้ไอ้ที่เราแปลความฝันไว้อื่นๆเราก็ได้แปลความถึง กรมสมเด็จพระเทพแล้วก็พุ่มพวงดวงจันทร์นะคะแล้วทีนี้ เรื่องเพลงส้มตำไงของเนียงไงของเนียงเพราะว่าฝันนี้จะเกี่ยวกับป้าเนียงเหมือนกันจะมีคำว่าเนียงเหมือนกันนะคะแล้วก็มีน้ำฝนอ่ะแล้วทีนี้ผัวเมียคู่เนี้ยเขา เป็นชาวนาแล้วทีนี้เมียก็ไปขึ้นต้นมะม่วงแบบไม่ระมัดระวังนะคะก็ตกต้นมะม่วงตายนะคะพอก่อนที่จะตายเนี่ยก็คลอดลูกออกมาก่อน คลอดออกมาเป็นแฝดก็คือเป็นแฝดที่เป็นวัวตัวหนึ่งแล้วก็เป็นคนนะคะก็เรียกว่าพระโคกับพระแก้วนะคะแล้วทีนี้ หลังจากที่แม่ตายแล้วเนี่ยพระโคก็จะต้องแบบเลี้ยงดูน้องชายของตัวเองเนาะก็จะต้องแบบก็เคี้ยวเอื้องเคี้ยวหญ้าเนี่ยแบบเป็นคือโคตัวเนี้ยเป็นโคที่ศักดิ์สิทธิ์แล้วก็สามารถที่พูดได้นะเป็นโคศักดิ์สิทธิ์พูดได้แล้วก็มีแบบ เขาเรียกว่ามีเวทมนต์ต่างๆนะคะแล้วโคตัวเนี้ยก็ เลี้ยงดูน้องของตัวเองก็คือเคี้ยวเอื้องก็คือเสกต่างๆมาให้แบบเลี้ยงดู น้องชายอะนะแล้วจนชาวบ้านเนี่ยโอ้โหเกิดความโลภเพราะว่าเห็นว่าโคตัวเนี้ย แบบสามารถที่จะเสกอะไรมาก็ได้นะคะก็ชาวบ้านก็เกิดความโลภก็จะพากันนะมาจับไปผ่าท้อง <laughs> ผ่าท้องก็คือแบบคนละครึ่งอ่ะเหมือนแบบนายกประยุทธ์ไง นายกประยุทธ์ที่เป็นโครงการคนละครึ่งอ่ะคือจะจับโคไปผ่าท้องแล้วทีนี้ ในฝันเนี่ยยังโยงไปถึงโน่นดร.แต๋วเคยฟังคลิปของป้าบัวที่บอกว่า ที่เกี่ยวกับมีไหศักดิ์สิทธิ์เนี่ยบนเรือนของป้าเนี่ยป้าบอกว่าในฝันนะในฝันบอกว่า เหมือนแบบเป็นย่าสิ่งศักดิ์สิทธิ์เนี่ยแต่เป็นไหไงไหก็เป็นเรือนของย่าคนนั้นนะเขาบอกว่ามึงก็ไปเอาเรือนกูมาสิมาผ่าท้องมาผ่าเขาเรียกว่า เหมือนแบบมาผ่าเพื่อดูเอาสมบัติอะไรประมาณนั้นเหมือนกันเดะเลยนะคะก็คือถ้าเราไป ทบทวนวรรณกรรมฝันอื่นๆนะเราก็จะรู้ต่างๆเลยนะว่าเฮ้ย ความฝันของแต่ละคนนะมันจะเป็นแบบคนนั้นฝันตรงนี้ทีนึงตรงนั้นทีนึงตรงนี้ทีนึงอย่างเงี้ยมันไม่ได้เอามาต่อกันแต่ถ้าดร.แต๋วนะได้ไปเรียนรู้มาหลายๆฟังหลายๆความฝันนะดร.แต๋วก็จะมองออกว่าเฮ้ยอันนี้เป็นฝันของใครอันนี้เป็นฝันของเนียงอันนั้นฝันของป้าบัวอันนั้นเป็นฝันของเอกที่เป็นผู้จัดการธกส.อันนี้เป็นฝันของอาจารย์ยอดอะไรอย่างเงี้ยดร.แต๋วจะรู้ไงอ่ะทีนี้ หลังจากนั้นหลังจากที่ พระโค รู้ว่าชาวบ้านเนี่ยจะมาตามล่านะจะเอาไปผ่าท้องเพื่อจะเอาสมบัติไงพวกโลภไงมองเฉพาะแบบเฉพาะด้านแคบๆนะทีนี้พระโคกับ พระแก้วก็แบบหนีกันนะหนีออกมาอยู่ในเมืองพระนครนะพอหนีกันมาแล้วทีนี้ก็โตใหญ่นะเขาเรียกว่าเติบโตนะพระแก้วอะพระแก้วที่เป็นคนนะก็เติบโตเป็นหนุ่มใหญ่ก็ได้แต่งงานกับนางเพลานางเพลาก็คือเป็นธิดาของเจ้าเมืองนี่แหละเจ้าเมืองละแวกเจ้าเมืองละแวก แล้ว ทีนี้มันก็ ความเนี้ยความที่แบบเจริญเขาเรียกอะไรนะ มีอิทธิฤทธิ์หรือมี บุญบารมีต่างๆเนี่ยก็ความเนี่ยก็เข้าไปถึงหูของพระเจ้าอยุธยาก็อยากจะได้พระโคพระแก้วเนี่ยเอามาเป็นของตัวเองไงที่อยุธยาเพราะว่าพระโคพระแก้วเนี่ยเป็นของกัมพูชา เป็นของกัมพูชานะแล้วทีนี้อยุธยาก็แบบเกิดความโลภก็อยากจะได้พระโคพระแก้วนะมาเป็นของตนเองดูทำไมเป็นคนแบบนี้กันเนาะอ่ะก็หลังจากนั้นก็คือส่งทูตมาสัมพันธไมตรีก็คือจะมาท้าแข่ง <laughs> ไม่ได้สัมพันธไมตรีแล้วคือจะมาเอาเขานี่แหละแล้วก็มีการเดิมพันด้วยเมืองเดิมพันก็เหมือนแบบที่ดร.แต๋วอ่ะ ให้ บูชาครูเงิน 1,000 บาทกับ ครูกับอะไรนะช่างเอกเนี่ยเขาเรียกว่าบูชาครูเนี่ยเขาเรียกว่าเงินเดิมพันก็คือ 1,000 บาทคือ เขาไม่ได้บอกว่าเป็นเดิมพันหรอกแต่ก็คือพอมี 1,000 เนี่ย เราก็จะต้องมาจับความ ให้ได้เกี่ยวกับความฝันแล้วก็ความจริงในตำนานแล้วทีนี้ การเดิมพันก็เดิมพันตอนแรกก็มีการชนไก่แล้วก็ครั้งที่สองเนี่ยก็ต้องมีการชนช้างชนช้างนะแล้วทั้งสองครั้งเนี่ยพระโคก็ชนะหมดนะแต่พอครั้งที่สามเนี่ยพระโครู้เลยว่า เขาเรียกว่าตรัสรู้เนี่ยอย่างรู้ว่าโคของ อยุธยาเนี่ยแบบไม่ซื่อเพราะว่าเป็นแบบโคที่มาจากเวทมนต์ไงการสร้างด้วยเวทมนต์แล้วก็ข้างในก็มีใส่ประหลอดไว้เนี่ย ก็รู้นะว่า สู้ไม่ได้หรอกเพราะว่าโคที่ทำด้วยเวทมนต์ไม่ใช่โคแบบมีชีวิตจิตใจเหมือนพระโคเองเนี่ยมันก็จะสู้ของพวกมีเวทมนต์ไม่ได้หรอก ก็ตกลงกับ พระแก้วแล้วก็นางเผาอะนะหนีกันก็คือว่าส่งสัญญาณว่าในขณะที่กำลังแข่งขันอยู่เนี่ยถ้าพระโค หมอบลง3ครั้งเนี่ยให้ทุกคนให้2คนเนี่ยนะจับหางให้แน่นเลยนะแล้วก็เราก็จะเหาะกันกลับเมืองกัมพูชากันเนาะกลับเมืองละแวกกันปรากฏว่าก็หมอบได้3ครั้งอ่ะก็แล้วทีนี้ ก็เกาะกันนะทั้งสองคนก็เกาะกันแต่ปรากฏว่านางเพลาอ่ะมือหลุดแต่สิตกมาตายเลยทำให้ทั้งสองคนน่ะไม่อาจที่จะทิ้งศพไปได้เนาะก็เสียใจก็ไม่อาจจะทิ้งศพไปได้ทหารอยุธยาก็จับพระโคกับพระแก้วเนี่ย มาอยู่ที่อยุธยา นะแล้วทีนี้ตอนที่จับมาขณะที่จับมาเนี่ยพระโคกับพระแก้วเนี่ยตัวพระโคเองนะที่มีเวทมนต์คาถาเนี่ยก็คายทิ้งหมดเลยคายมนต์ทิ้งคายเวทมนต์ทิ้งเพราะว่า ด้วยความเสียใจแล้วก็ แบบเขาเรียกอะไรนะ ไม่อยากจะ มีความเสียใจอะก็ไม่อยากจะมีอะไรละไม่อยากเขาเรียกว่า แบบหมดอะไรแต่อยากแล้วก็ไม่ยินดียินร้ายอ่ะเขาเรียกว่าไม่ยินดียินร้ายก็คือแบบเฉยๆฉันก็ คลายเวทมนต์ทิ้งไปซะหมดเลยอย่างเงี้ยแล้ว พอตอนหลังอะประวัติศาสตร์ก็จบแค่นั้นแล้วก็ พอ ถ้าอยู่ พระโคพระแก้วน่ะมาอยู่เมืองไทยนะก็คืออยู่ตรงที่วัดพระแก้วนะแล้วเขาบอกว่าตรงหน้าวัดพระแก้วจะมีพระโค2ตัวนะคะคู่กันนะคะถ้าใครที่ไปวัดพระแก้วก็ไปไหว้พระโคพระแก้วกันตรงนั้นได้นะคะเดี๋ยวดร.แต๋วก็จะไปดูเหมือนกันนะคะเพราะว่าเคยไปนั่นแหละแต่พอดีเรายังไม่รู้จักประวัติไงพอเรารู้ประวัติปุ๊บเราก็จะไปตรงนั้นนะ สำหรับคลิปนี้นะคะก็เป็นเพื่อการ เป็นการศึกษาของตัวเองเท่านั้นนะคะเป็นความ ทบทวนความรู้ของตัวเองแล้วก็ เขาเรียกอะไรถ้าใครมาฟังแล้วไม่เข้าใจหรือ อะไรก็แล้วแต่ก็ขอให้ปล่อยผ่านไปนะคะเพราะว่าอันนี้เป็นคลิปสำหรับการสอนตัวดร.แต๋วเองเลยนะคะ สำหรับคลิปนี้นะคะขอบคุณมากค่ะ